สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องกล้วยนะคะ เรื่องกล้วยที่ไม่กล้วยนะ เมื่อวานไปเบเชียมาก็เป็นซูเปอร์นะคะ ก็คล้ายๆบิ๊กซีโลตัสบ้านเรานั่นแหละ ก็เวลาไปเบเชียนานๆจะไปทีนะคะ ก็จะไปดูพวกมีของไทยไหมอะไรเงี้ย มีอะไรแปลกๆไหมอะไรเงี้ย เออชอบ ก็พอดีไปเห็นส้มโอ ส้มโอแล้วก็ดูเออแปลกดีก็เลยซื้อ แล้วก็ไปเดินดูใกล้กันเขาก็มีวางแบบกล้วย banana crisp ก็เป็นกล้วยกล้วยทอดนั่นแหละกล้วยเขาเรียกว่าอะไรกล้วย กล้วยทอดนะกล้วยฉาบกล้วยอะไร ก็เลยซื้อมา แต่ที่ซื้อมาไม่ได้คิดอะไรนะคะก็ดูข้างหลังก็บอกว่าของไทยนะคะของไทยของไทย ก็ซื้อมาเพราะว่าอยากกิน คือวันก่อนเนี่ยไปเกียมโยซูเปอร์ก็ไปซื้อของเวียดนามมา มันก็เป็นยี่ห้อที่เคยกินนั่นแหละ ถ้าซองถ้าถุงมันเนี่ยสีเหลืองมันก็จะเป็นแบบใส่น้ำตาลมาด้วย มันก็พอกินได้นะ แต่ว่าไม่ถึงกับว่าอร่อยอะไรเงี้ย ก็คือไม่คือมันเราคนไทยเราก็จะมีมาตรฐานแบบของไทยอ่ะ เราเคยกินของไทยแบบนี้แบบนี้มา เราก็อยากกินแล้วของเวียดนามมันก็อร่อยสู้ของไทยไม่ได้ เออแต่มันก็พอกินได้คราวเนี้ยไอ้ถุงซองสีเหลืองน่ะมันไม่มีก็มีแต่ซองสีฟ้าแล้วบอกเฮ้ยก็ไม่ได้ดูมากมายอะไรก็เออ มันก็ถูกดีอะ300กว่าเยนก็ได้เยอะมากได้แบบ เยอะกว่านี้เป็น3เท่าเลยอะก็ซื้อมา พอเอามากินเขาบอกว่าเอามาดูอีกทีเขาบอกมันเป็นแบบคล้ายๆเขาไม่ได้ใส่น้ำตาล ไม่ได้ใส่กันบูดกันเสียคือไม่ได้ใส่อะไรอะเออก็ใส่แต่เกลือ ก็มากินแล้วเขาบอกมันหืนอะมันเป็นหืนน้ำมันอะทั้งๆที่มันยังไม่หมดอายุนะก็กิน แต่มันก็กินได้ไม่กี่คำมันก็วาง เออวันหลังมาก็กินอีก คือมันไม่ได้น่ะ กล้วยมันก็ไม่หวาน มันเหมือนเอากล้วยดิบมาทำอ่ะ มันไม่มีรสหวานแล้วมันก็หืนอ่ะหืนน้ำมันอ่ะอีฉันก็จนแล้วจนรอดอีฉันก็ทิ้งนะคะคือเป็นคนปกติเป็นคนจะไม่ทิ้งของนะคะถ้าไม่เหลือบากกว่าอะไรจริงจะไม่ทิ้ง ก็เลยทิ้งเพราะเนี้ยใบเบเชียมันก็เห็นกล้วยไทย มันราคา300กว่าเยนก็ มันก็ไม่ได้ถูกอ่ะเออแต่ก็อยากกินว่ากล้วยไทยเนี่ยมันจะดีกว่า มันจะดีไหมมันจะอร่อยไหมอะไรเงี้ย เพราะว่ากล้วยไทยที่มีวางขายมันมีหลายยี่ห้อนะ มันไม่ได้มียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะ ขายตามร้าน100 เยนก็มี เจอที่ไหนก็ซื้ออ่ะ เจอที่ไหนก็ซื้อนะคะ ของไทย ก็บางอย่างมันก็ไม่อร่อย บางอย่างมันก็แข็ง บางอย่างมันก็มันหลากหลายน่ะ ของที่มาขายต่างประเทศอ่ะ มันไม่ได้แบบมีให้เลือกเยอะเหมือนที่เมืองไทยไง ก็เลยเจอยี่ห้อนี้ไม่เคยเจอไง ก็เลยซื้อมาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ก็ยังดีกว่าไม่มีกินอะไรเงี้ยหรือชอบกินกล้วยไง ก็ซื้อมาก็เลยเอามาเปิดกินก็แบบโอ้โหมันอร่อยมาก มันแบบโอ้โหมันเป็นรสชาติที่ไม่ได้กินมานานมาก คือมันเราตอนแรกไม่ได้ดูนะ ดูไม่ได้ดูแต่ก็เปิดกินอะไรเงี้ย เปิดกินก็แบบโอ้โห เนื้อกล้วยเนี่ยมันอร่อยที่ในเนื้อกล้วยเลยอ่ะ มันหวานพอดีมันแบบ แล้วมันกรอบมันไม่แข็ง คือกล้วยที่มันแบบเนี้ยที่มันขายที่ญี่ปุ่นอ่ะแม้แต่ของญี่ปุ่นเองอ่ะที่แข็งๆก็มีนะโอ้โหเคี้ยวจนแบบโอ้โหเจ็บฟันเลยอ่ะ แข็งๆมันเยอะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าซื้อหรอก มันไม่อร่อย มันแข็ง แข็งเคี้ยวยากอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ย มันกรอบกรอบแล้วก็ รสชาติของกล้วยเนี่ยมันอร่อย ก็เลยมาดูที่ซองนะ ก็มารู้ทีหลังว่าเออเขาไม่ได้ใส่น้ำตาล โอ้โหแบบโอ้โห แล้วก็มันทำมาจากกล้วยพันธุ์หายากอ่ะ ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร Gros Michel Gros Michel มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ มันเป็นพันธุ์ที่หายาก อีฉันก็ไม่เคยได้ยินชื่อนะคะอีฉันก็รู้จักแต่กล้วยไทย กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยอะไรก็ว่าไป กล้วยไข่ กล้วยอะไร ก็มีความรู้สึกว่าของดีๆอย่างเงี้ย อยากให้เอามาขายที่ญี่ปุ่นเยอะๆ มันอร่อย แล้วก็คือยี่ห้อ คือปกติฉันจะไม่เอามาพูดนะถ้ายี่ห้อไหนมันไม่อร่อยก็คือไม่เอามาพูด มันไม่อร่อย ซื้อแล้วก็กินกินไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ไม่ได้ซื้ออีก แต่ยี่ห้อเนี้ยมันก็อดพูดไม่ได้ว่ามันอร่อยก็อยากจะบอกต่อไง เออของดีๆ มีคุณภาพอย่างเงี้ย อยากให้เอามาสู่ตลาดต่างประเทศเยอะๆ แบบโกยเงินเข้าประเทศไทยเยอะๆ แล้วของอะไรที่มันเกิดการซื้อซ้ำอ่ะ มันจะอยู่ได้นาน อยู่ได้ยาว อยู่ได้แบบ กินยาวๆเลยอ่ะ เออ มันยิ่งพูดปากต่อปาก ปากต่อปากไป แล้วมันจะอยู่ได้ไง ของดีๆแบบเนี้ย ก็อยากจะสนับสนุน เนี่ย เจอที่ไหนซื้อที่นั่นนะคะ มันอร่อยมาก ราคา300กว่าเยน ปริมาณ150กรัมเนี่ยมันไม่แพง ถ้ามันอร่อยขนาดนี้มันไม่แพงไง คือราคาคนที่อยู่ญี่ปุ่นซื้อได้ ก็อยากให้เอามาขายเยอะๆนะคะนำเข้าโดยบริษัทอะไรเนี่ย ก็เป็นบริษัทชื่อญี่ปุ่นนะคะ เอบาโต ลาสโตจาปัน เอบาโตลาสโตจาปัน โอ้อยู่โตเกียว เออ นั่นแหละ ไม่รู้จักหรอก บานาน่าคาโคฮิง เขาใช้กล้วยแล้วก็น้ำมันเขาใช้น้ำมันรำข้าวทอดนะคะ คุณขา นี่ธรรมดาที่ไหน ของดีๆมีคุณภาพอย่างเงี้ย ไม่อยากจะให้แบบเอามาขายเยอะๆนะ ชอบ คือเอามาโฆษณาให้เขาไม่ได้ค่าโฆษณานะไม่รู้จักเขา แต่ว่าของเขาดีก็อยากจะแบบสนับสนุนโฆษณาให้เป็นที่รู้จักแบบไม่ผิดหวังอะ่ะเดี๋ยวจะไปซื้ออีกที่เบเชีย ไปซื้อที่เบเชียนะคะ อยากให้มีแบบขายเยอะๆในห้างแบบห้างที่อื่นอ่ะ ห้างที่ไหนก็อยากให้มีเยอะๆอย่างเงี้ย มันอร่อย อร่อยกว่าของคนญี่ปุ่นทำนะ ของคนญี่ปุ่นทำกล้วยแบบเนี้ยไม่ค่อยอร่อย เพราะว่าวัตถุดิบเขาอาจจะแบบจำกัด กล้วยญี่ปุ่นไม่มีนะคะ ต้องนำเข้า ก็คือกล้วยจากฟิลิปปินส์จากทางแอฟริกา ทางอเมริกาใต้ ทางอะไรเงี้ย ฟิลิปปินส์กล้วยไทยก็มีนำเข้า ก็หลากหลายค่ะ แต่เนี่ยอร่อย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องกล้วยให้ฟัง กล้วยที่เป็นกล้วยสดเนี่ย ดิฉันชอบยี่ห้อเดลมอนเตนะคะ ราคาถูกแล้วก็แบบอร่อย ราคาถูกอ่ะ ยี่ห้อเนี้ยเดลมอนเตเนี่ยอร่อยนะ ดิฉันก็จะกินกล้วยยี่ห้อนี้มันถูกแล้วมันก็อร่อย มันก็คุ้มค่าคุ้มราคาน่ะ สมัยก่อนนะ สมัยโบราณนู่นน่ะ กล้วยมันเป็นสินค้าที่ เป็นสินค้าหรูน่ะ ถ้าไม่ป่วยไม่ไข้ไม่ได้กินน่ะ เพราะว่ามันต้องนำเข้าไง แต่ว่าสมัยนี้มันก็คือแบบมีตลอดปีตลอดชาติ เหมือนกับว่ามันผลิตได้ในญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่นะ กล้วยญี่ปุ่นที่ปลูกในกล้วยที่ปลูกในญี่ปุ่นมันแพงมากเขาปลูกในเฮาไงมันแพงมากเราซื้อกินไม่ได้หรอก เราต้องกินกล้วยฟิลิปปินส์กล้วยต่างประเทศทั้งนั้น แต่ว่ายี่ห้อนี้อร่อย เดี๋ยวเล่าถึงเรื่องกล้วยก่อนฉันเนี่ยเป็นคนชอบกินมาก เนี่ยกล้วยฉาบเนี่ยกล้วยเนี่ย คือสมัยที่ชอบที่อร่อยอร่อยนี่ก็คือเป็นกล้วยสมัยพูดถึงสมัยเรียนเนาะไปเรียนโคราชใน shop ของมหาลัยอ่ะมันจะมีกล้วยที่เขาเอามาขายที่คนแถวนั้นเขาทำแล้วเขามาขายกล้วยฉาบ อร่อยมากแบบอร่อยอ่ะ ต้องซื้อถุงละเท่าไหร่ถุงละ15 บาท10 บาทหรือประมาณนี้แหละ ไม่แพงนะ10 บาท โอ้มันนานมากเลยกี่ปีผ่านไปแล้ว10 บาท10มันอร่อยมากเขาไม่ได้ตัดแบบนี้เขาจะตัดแบบเป็นแผ่นยาวๆอ่ะเออตามความยาวของกล้วยเลยอ่ะตามความยาวของกล้วยนะฮะแต่มันไม่ได้ยาวขนาดนี้นะ อร่อยมากก็ซื้อกินตลอด แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่นั่นก็คืออร่อย กินใน shop ที่โคราชนะคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ไปเรียนก่อนไปเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อนที่จะมาญี่ปุ่นนะคะก่อนที่จะมาฝึกงานอ่ะ ไปเรียน3 เดือนอ่ะ ก็มีเพื่อนที่จังหวัดพะเยาเขาก็มาเรียนด้วยกันเนี่ยเขาจะมาญี่ปุ่นเขาเอากล้วยหอมกล้วยฉาบกล้วยหอมทองของกลุ่มแม่บ้านอะไรที่พะเยาเขาเอามาฝาก อร่อยมาก มันรสชาติประมาณเนี้ย เออ แต่เขาจะ เขาจะมีเป็นถุงใหญ่ถุงเล็กแล้วก็มีแต่เขาไม่ได้ตัดอย่างนี้เขาไม่ได้หั่นอย่างนี้นะเขาจะตัดตามยาวแผ่นบางๆ อันนั้นอร่อยมากมันกรอบมันแบบ มันไม่ติดมันไม่แข็งอ่ะเอออร่อยมาก อันนั้นคือจำไม่ลืมเลยเป็นกล้วยหอมทองนะคะ แล้วก็พอมาญี่ปุ่นก็หากินยากค่ะ หากินยากไม่ค่อยได้กินของดีๆหรอกมีแต่แบบแข็งๆเคี้ยวเนี่ยโอ้โหฟัน เคี้ยวจนปวดฟันอ่ะเออมันแข็งลูกเขาทำยังไง ก็ไม่ค่อยได้กินหรอกบางทีก็ถ้าอยากกินก็อยากแบบถ้าอยากกินก็จะไปซื้อตามร้าน100 เยนนะมันไม่อร่อยมันแข็ง บางทีก็เป็นของนำเข้าจากต่างประเทศมั่ง ผลิตในญี่ปุ่นบ้างแต่มันไม่อร่อยตามเซเว่นมันก็มีวางขายนะมีเป็นขวด เป็นโถเลยเป็นขวดเลย เป็นโถพลาสติกเหมือนโถโนริอะ ราคา500-600 เยนแต่ไม่กล้าซื้อกินเพราะกลัวมันจะแข็ง <laughs> เนี่ยถ้ายี่ห้อเนี้ยมีวางขายในเซเว่นญี่ปุ่นนะมันต้องไปโลดแน่เลยมันจะไปแบบ ไปให้สุดหยุดไม่อยู่เลยเออไป ยอดออเดอร์ยอดขายมันจะต้องแบบวิ่งตลอดเลยตอนนี้มันมีขายที่มันบางขายเป็นโถๆในเซเว่นอ่ะอีฉันไม่กล้าซื้อกินนะคะกลัวมันไม่อร่อย น่าจะเป็นของญี่ปุ่นแหละ ก็มันแข็ง ถ้ายี่ห้อเนี้ยเข้าไปขายในเซเว่นญี่ปุ่นได้นะ มันจะเวอร์วังอลังการมากคุณจะยอดขายคุณจะทำไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ ก็ลองไปติดต่อดูนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็มีเจ้าที่เขาขายอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันคิดว่ามันคงไม่อร่อย <laughs> ไม่กล้าซื้อกินนะ ก็ เนี่ยค่ะ ดิฉันจะเป็นแฟนพันธุ์ของพันธุ์แท้ของกล้วยนะคะ แล้วคนญี่ปุ่นนะ คนญี่ปุ่นเขากินกล้วยเขาจะกินลูกประมาณเนี้ยเขาจะชอบกินแต่ว่าอีฉันเนี่ยต้องรอให้มันงอมๆก่อนเอออีฉันต้องรอให้มันงอมประมาณเนี้ย ให้มันงอมๆก่อนแต่ถ้างอมประมาณนี้แล้วคนญี่ปุ่นเขาจะไม่อยากกินนะคะถ้ามันมี เต็งเต็งเต็งสีน้ำตาลเยอะๆหน่อยเขาจะไม่อยากกินแล้วคนญี่ปุ่นเวลาเขาปอกกล้วยนะเขาจะปอกอย่างนี้นะ เขาจะปอก ตรงเนี้ยก่อนแต่คนไทยจะปอกทางนี้ใช่ไหม คนญี่ปุ่นเขาไม่ปอกอย่างนี้เลยนะ <laughs> มันปอกง่ายกว่า นะ เนี่ยก็กินกล้วยอ่ะ อร่อย กล้วยญี่ปุ่นอ่ะ ที่เขาวางขายนะ เขาจะมีแบบหวานน้อยหวานมากเนี่ยถ้าอันแพงๆ แพ็คหนึ่งเนี่ย ราคา200-300 เยนเนี่ย ก็มันจะหวานมากเลยดิฉันว่ามันไม่ต้องหวานหรอก แค่นี้มันก็พอแล้วราคาถูกๆนี่แหละแต่ให้มันแบบ มันอร่อยมันว่ามัน ไม่ใช่ว่ากล้วยแบบ มันไม่สุกหรือว่ามันบ่มมาหรือว่ากล้วยอ่อนเอากล้วยอ่อนมาขายถ้ามันไม่ใช่กล้วยอ่อนก็เอาแล้วมันอร่อยแล้วกล้วยอ่ะ กินกล้วย แล้วชีวิตมันจะดีขึ้น เคยเห็นนะ คุณหมอเขาผ่าหมอผ่าตัดที่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วเขาไปอยู่อเมริกา เขาเป็นหมอที่มีชื่อเสียงผ่าตัดให้คนแบบโรงพยาบาลมีแต่พวกฝรั่งมาผ่าตัดนะ อาหารเที่ยงเขาก็กินกล้วยนะ กินกล้วย เขาบอกเขาไม่มีเวลากินอย่างอื่นเขาก็กินกล้วยนะ เราก็กินกล้วยไงเออถ้ากินอะไรไม่ได้นะดิฉันจะกินกล้วย ไข่ต้ม พูดถึงกล้วยนะตอนเป็นเด็กอะ เวลาปลูกกล้วยเนี่ยคิดถึงคุณตาเนาะคุณตาก็เสียไปนานแล้วแหละ เป็นคนที่ขยันมากภาพของคุณตาเนี่ยแบบ พาเราไปเลี้ยงวัวพาเราไป ไม่มีข้าวจะกิน ไม่รู้จะกินอะไรทั้งบ้านมีน้ำปลาขวดเดียวอย่างเงี้ยแม่ก็เอาไปนาแล้วน้ำปลาขวดนั้น หลานหิวข้าวก็ไม่รู้จะให้กินอะไรมีข้าวแกก็บีบน้ำมะนาวอ่ะบีบน้ำมะนาวให้กินกับข้าว คือเหมือนกับคนแบบ แกดูแลแบบโอ้ ดูแลหลานดีมากเลยอ่ะ คิดถึงคุณตา คือสมัยนั้นอ่ะ ก็ไปเลี้ยงวัวกับแกอะไรเงี้ยเวลาไปตามท้องไร่ท้องนาเนาะแกก็จะไปหาปลาเอา มาแกงเอามาหมกเอามาปิ้งเอามาย่างก็กินกันที่ทุ่งนานั่นแหละโอ้ภาพนั้นมันยัง อยู่ในความทรงจำนะคะเวลาแกปลูกกล้วย แกก็จะให้เรามาขี่หลัง ขี่ไม่ใช่ขี่หลังนะขี่คอเวลาแกจะเอาต้นกล้วยลงหลุมอ่ะ มันจะได้ มันเป็นความเชื่อไงจะได้แบบดกๆจะได้หวีใหญ่ๆเครือใหญ่ๆอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็ยังคือมันจะผูกพันกับกล้วยไงคุณตาเขาจะมีกล้วยหลายพันธุ์เขาปลูกอยู่หลังบ้าน กล้วยน้ำว้านะมีกล้วย มี ภาษาอีสานเขาเรียกกล้วยส้ม กล้วยอะไรกล้วยทะนีอองดิฉันก็จำไม่ได้ละ ไม่รู้มันหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่ามันไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะมันมีหลายพันธุ์มากกล้วยที่แกปลูกแล้วก็จะตื่นเช้ามาก็กินข้าวกล้วยมันขาดไม่ได้มันเป็นผลไม้ที่มัน อยู่ในแบบในครอบครัวในครัวในบ้านในทุกมื้อของอาหารคือไม่มีอะไรก็กินกล้วยอะไรเงี้ยถ้าออกเยอะก็ทำกล้วยตาก แม่ก็ทำกล้วยตากทำกล้วยตากเนี่ยมันยังไม่แห้งเลยก็ไปหยิบกิน <laughs> มันไม่เป็นกล้วยตากนะมันเป็นกล้วยแค่แบบ มันยังไม่ ที่เป็นกล้วยตากมันหมดก่อน <laughs> มันหมดกระด้งก่อนอ่ะมันยังไม่ได้พลิกกลับด้าน ก็ไปกินไปหยิบไปก็ไปกินอ่ะกินวันนี้วันพรุ่งนี้ก็กินไปเรื่อยๆมันก็หมดกระด้งมันไม่ได้เป็นกล้วยตากสักทีนะคะเป็นคนที่ชอบกินมากนะพูดถึงกล้วยแล้วก็แบบ มันมี มันมีความผูกพันไง เออกล้วย ส่วนมากก็จะกินกล้วยเนี่ย ก็ไม่ได้แปรรูปอะไรมากเนาะ กล้วยตาก แล้วก็กินสดๆเนี่ย แล้วก็กล้วย ถ้าปลีกล้วยก็เอามาทำหมกโน่นหมกนี่ หมกใส่ใบตอง ถ้าต้นกล้วยก็เอามาทำ ก็หมกอะไรอะ หมกใส่ปลามั่ง ใส่ไก่มั่ง กล้วยมันกินได้หมดไง เออ พวกกาบกล้วยเนี่ยก็เอามามัดของอะไรเงี้ย โอ้ยมันใช้ได้หมดเลยอะเออ กล้วยใบตองก็โอ้โห ทำพอบุญกฐินบุญผะเหวดนี่ก็ต้องทำอะไรอะ ห่อข้าวต้มมัดมั่งเออห่อข้าวต้มมัดห่อขนมเทียนมั่งโอ้เป็นแต่ใบตอง งานใบตองนี่ฉัน ต้องทำนะฮะเออแบบโอ้มันผูกพันมากเลยอะกล้วยอะพอเรามาอยู่ญี่ปุ่น เรามาอยู่ญี่ปุ่นเราก็ยังอยู่ดีวะเรามาอยู่ประเทศนี้มันก็ยังมีกล้วยให้กินแบบไม่แพงมากไงถ้าเราเปรียบเทียบกับอเมริกาเนาะ แล้วก็ พอไปเจอของดีๆของอะไรเงี้ย ก็ เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังไงไอ้วัฒนธรรมกล้วยมันไม่เคยขาดหายไปจากชีวิตเราอ่ะเออชอบนะ ไม่มีอะไรก็กินกล้วยไงเออข้าวเช้ากินงานยุ่งกินข้าวไม่ได้กินข้าวหรือไม่มีเวลากินเราก็กินกล้วยมันไม่ต้องเคี้ยวนานไงเออมันดีต่อสุขภาพนะ แต่ไม่ต้องให้มันหวานมากถ้ามันหวานมากมันจะไม่ดีไงให้มันงอมมากๆมันก็จะแบบ มันก็จะหวานมากไงมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเราก็ให้มันประมาณนี้ดีแล้วแต่ถ้ากินไม่ทันมันก็ รีบๆกินแล้วกันอย่างเงี้ย ที่ซูเปอร์ก็ เวลาไปซื้อถ้าเราเลือกได้ที่มันเขียวๆนะ ไปซื้อมานะมันเขียวๆนะเอาออกจะเขียวๆด้วยซ้ำแต่พอไม่กี่พอวันนี้ ไปซื้อวันเสาร์ใช่ไหมพอนี้วันนี้วันจันทร์มันเหลืองสุกเหลืองแล้ว มันก็สุกเร็วไง นะก็วันนี้ก็เอาเรื่องกล้วยๆมาเล่าสู่กันฟัง อ๋อ แล้วลืมพูดพูดถึงคุณตาเนาะ คุณตาเนี่ยเขาจะแบบ เป็นห่วงลูกหลานมากเลยนะ เวลาเขาไม่สบายอะ ไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลอะเขาจะบอกว่า สอบเสร็จหรือยัง สอบผ่านไหม อะไรไปโรงเรียน สอบอ่านสอบผ่านไหมอะไรเงี้ยเขาจะเป็นห่วงลูกหลานเรื่องเรียนเรื่องอะไรนะ ก็ โอ้ มันก็จะแบบ พูดถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะเขาก็จะห่วงลูกหลานห่วงเป็นห่วง ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นความผูกพันเป็นความประทับใจแล้วมันก็จะเกี่ยวกับกล้วยด้วยภาพพูดถึงเรื่องกล้วยในภาพของคุณตามันก็จะเข้ามา ในสมองในความคิดของเรา มันเป็นภาพความประทับใจนะความประทับใจอะไรที่เราทำตอนเป็นเด็กมันจะอยู่กับเราไปตลอดเลยนะมันเป็นความประทับใจที่ไม่เคยลืมนะคะก็ พอกินกล้วยจะนึกถึงคุณตาแล้วก็ ขอให้คุณตา คุณตาเขาก็อยู่บนสวรรค์เนี่ยเขาก็มองเรา คนญี่ปุ่นเขาจะมีความเชื่อว่า คนที่เสียไปแล้วบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วเขาก็ยังอยู่บนสวรรค์เขาก็ยังมองลงมาปกป้องคุ้มครองลูกหลานเนี่ย นะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้ก็เอาเรื่องกล้วยๆมาเล่าสู่กันฟังไปแล้วเราก็กินกล้วยแล้วก็ไปทำงานกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ